สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการบันทึกในส่วนของคลิป Reels นะครับ เก็บไว้ดูทีหลังนะครับคลิป Reels ที่เราชอบนะครับ เก็บไว้ดูทีหลังก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของการบันทึกนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนของการดูว่าที่เราบันทึกไว้อยู่ที่ไหนกันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือกันนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของคลิป Reels กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นไปที่ในส่วนของจุด สาม จุดนะครับด้านล่างซ้าย ด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาส่วนของ pop-up นะครับ ก็จะมีส่วนของ pop-up แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับที่เขียนว่าบันทึกคลิป Reels นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนสุดกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการบันทึกในส่วนของคลิป Reels ของเราไว้ให้นะครับ โดยจะมีส่วนของข้อความนะครับ แสดงขึ้นมาจากทางจะจะแสดงที่ด้านล่างกันนะครับ ก็สังเกตตามที่ลูกศรสีเหลืองกันนะครับ ก็เสร็จไปในส่วนของขั้นตอนแรกกันนะครับ ก็จะไปต่อไปจะไปในส่วนของการ ขั้นตอนที่สองนะครับว่าคลิป Reels ของเราอยู่ไหนนะครับ ก็ให้เราไปที่ในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่ส่วนของเพิ่มเติมหน้าโปรไฟล์ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับที่เขียนว่าคลิป Reels กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าคลิป Reels กันนะครับ ก็เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะสังเกตในส่วนของเมนู ด้านบนๆกันนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของเมนูนะครับที่เขียนว่าบันทึกไว้นะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนี้กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกส่วนของเมนูบันทึกไว้กันแล้วนะครับ โดยในขั้นตอนถัดมาเราก็จะเห็นนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของคลิป Reels นะครับ ที่เราได้บันทึกไว้เก็บไว้ดูทีหลังกันนะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็เป็นการบันทึกไว้ใน Facebook นะครับ ไม่ได้บันทึกไว้ในในส่วนของมือถือของเรากันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการบันทึกคลิป Reels นะครับ ที่ชอบนะครับ เก็บไว้ดูทีหลังก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ ก็สวัสดีนะครับ